สวัสดีครับ ผม The ARTER นะครับ คือว่าวันพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 20 กันยายน ผมจะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อไปงานวิ่งนะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนะครับผมนั่นก็คืองาน Asics Meta Time Trial Thailand 2024 นะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับจัดขึ้นที่สนามศุภชลาศัยนะครับผม โดยที่วันนี้ผมก็มาเก็บสัมภาระเพื่อจะเตรียมตัวในการออกเดินทางภายในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมในการไปวิ่งรอบนี้ นะครับสำหรับสัมภาระในรอบนี้นะครับผมก็ใช้ 2 กระเป๋าเช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าใส่เสื้อผ้า และก็กระเป๋าใส่รองเท้านะครับ โดยที่รอบนี้ผมเอาถุงเท้าไปด้วยนะครับ2คู่นะครับ เพื่อที่จะไปวิ่งจ็อกนะครับในวันเสาร์นะครับ ก็ไปถึงอาจจะไปวิ่งจ็อกที่แถวสวนลุมหรือไม่ก็แถวสนามศุภนะครับ เพราะว่าที่พักผมอยู่แถว สนามศุภพอดีนะครับผม แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็น เสื้อผ้านะครับ วันนี้รอบนี้ประกอบไปด้วยหนึ่งก็มีแว่นตานะครับผมมีเสื้อนะครับนี่เป็นเสื้อลำลองของ Asics นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อวิ่งนะครับที่ผมว่าจะไปจ็อกๆนะครับ แล้วนี่ก็เป็นกางเกงวิ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง และส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นเสื้อที่น่าจะใช้ในการแข่งนะครับผมก็เป็นเสื้อของ Asics กางเกง นาฬิกานะครับ แล้วก็ อย่าลืมพระเอกครับ นะครับ ก็ใช้ตัวเดิมครับ Asics Meta Speed Sky นะครับผมตัวนี้ก็ใส่ลุยบางแสนมาแล้วนะครับผมเกือบลืมนะครับ เรามีเจลด้วยนะครับผมเจลพลังงานนะครับผม รอบนี้เราใช้เจลตัวนี้ครับ Amino Vital นะครับผมสีน้ำเงินนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพรีนะครับผม 30 นาทีก็จะเหมาะน่าจะเหมาะสำหรับ 10K นะครับผมระยะทางมัน 10K พอดีก็ น่าจะซองเดียวพอนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็มาเก็บสัมภาระแล้วก็เตรียมตัวนะครับผมนะเจอกันวันเดินทางนะครับ
พี่อาร์ต 5 4 3 2
ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่นครชัยแอร์ต้นนะครับ ก็เตรียมไปครับอันนี้มีน้องมาสวัสดีกับกล้องนะครับ
ไม่เอา
ไม่เอาพูดไปแล้วนะครับพี่
อุ้ย
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพเลยนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่กทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ที่ผมอยู่ก็คือนี่ครับ สนามศุภชลาศัยหรือสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผม ซึ่งที่พักผมก็อยู่แถวนี้นะครับ หลังจากที่ผมลงรถนะครับ ก็เอาสัมภาระนะครับ เข้าที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ มาวันนี้มาจ็อกๆเอาอากาศนะครับ ปรับสภาพร่างกายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นอนบนรถเนี่ยแบบโอ้โหนอนไม่ได้คุณภาพเลยนะครับผม แต่ก็พยายามข่มตานอนนะครับ ให้มันได้มีแรงขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาจะใช้จัดงาน Asics Meta Time Trial นะครับผม ซึ่งก็ เหมือนได้มาลองสนามนะ มาวิ่งวิ่งจ็อกๆแถวนี้นะครับ วันนี้ก็จะมา เอาสัก 5 โลนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของจุฬานะครับ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับผม ก็มีหลายสนามให้วิ่งนะครับ โดยส่วนใหญ่คนก็จะวิ่งตรงโดยรอบนี้แหละนะครับผม ผมขอตัวไปวิ่งก่อนนะครับ นะครับ วิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วิ่งไป 5 กิโลเมตรนะครับ เพจอยู่ที่ 518 นะครับผม ถือว่าทำรอบขาได้ดีเลยนะครับสำหรับเช้านี้ ในวันที่นอนก็ไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่นะครับผม แต่คือตอนนี้ผมมาอยู่ใน สนาม รูปฟ้านะครับ เป็นสนาม 200 เมตรนะครับ หลังสนามเทพนะครับ โอ้สนามสวยดีมากเลยนะครับ น่าวิ่งมากเลยนะครับ ถ้ามันลงคอร์ดพวกคอร์ดสั้นเนี่ย น่าจะ work มากเลยนะครับผม เดี๋ยว จะไป jog ๆแล้วหาอะไรกินแล้วครับผม ไปกันต่อครับ นะครับ ตอนนี้วิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าที่พักแล้วก็หาอะไรมากินนะครับ ตอนแรกว่าจะไปกินที่ร้านนะครับ ร้านประจำมันจะอยู่ข้างๆเซเว่นนะครับ มันจะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ แต่ว่า <laughs> คราวนี้เขาไม่เปิดก็เลย ได้เป็นข้าวไข่ข้นแฮมนะครับจากเซเว่นนะครับ แล้วก็ มีพวกเกลือแร่นะครับ โหลดพวกเกลือแร่ด้วยนะครับ ดีที่มีโพคาริสนะครับ ที่คุณหารไม่มีเลยนะ โพคาริสสักสาขาเลยนะครับ เสียดายมากเลยครับ เพราะว่าชอบเกลือแร่โพคาริสมากนะครับ นะครับ จริงๆก็โหลดครับ เพราะว่ามันมีอิเล็กโทรไลซ์นะครับ มันจะเป็นที่เราจะต้องใช้ภายในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะครับแล้วก็จะ เดินทางไปรับบิบนะครับอยู่ที่ M Sphere นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรถไฟฟ้าไปนั่นแหละครับเพราะว่ามันจะอยู่ แถวแถว สถานีพร้อมพงษ์มั้งถ้าที่เช็คดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปรับบิบกันนะครับช่วงสายๆหน่อยเจอกันครับ ตอนนี้ 10:30 นะครับไปเดี๋ยวเราไป รับเลขบิบอยู่ที่ M Sphere กันนะครับผม ไป ลุยกันเลย ถึงแล้วนะครับผมสำหรับที่สถานที่รับบิบนะครับ นะครับตอนนี้ได้บิบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเลขที่ออกก็คือ1147นะครับผม <laughs> เลขดีเลขดีเลขดีนี่ครับแล้วก็บูชาบิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ผมชอบลายแพ็คของเขามากเลยนะครับ หนึ่งเราได้กระเป๋านะครับกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้านะครับของ Asics นะครับ Sound Mind Sound Body นะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับพร้อมกับตัวเข็มกลัดนะครับ เป็นสติกเกอร์ของ Garmin นะครับผม แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อนะครับเป็นเสื้อของงานนะครับก็คือเสื้อ Asics Meta Time Trials Thailand นะครับผม สวยมากนะและผ้าดีด้วยนะครับผม นี่ครับคือสิ่งที่ได้วันนี้อ๋อมีอันนึงครับ มีตัวนี้ด้วยครับ เจลนะครับ Amino Vitals นะครับผม จริงๆผมก็ เอาตัวนี้มานั่นแหละ นะ <laughs> ครับแต่พอดีในงานแจกอีกก็โอเคได้มาเพิ่มนะครับกินให้ ระเบิดไปเลยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็มีรับบิบแล้วก็ไปวิ่งจ็อกๆนะครับผมซึ่งหลังจากนี้ผมจะพักผ่อนแล้วนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะต้องตื่นประมาณ ตี 3:30 หรือไม่ก็ ตี 4นะเพื่อให้ร่างกายมัน relax มัน fresh มากกว่านี้ให้ระบบพวกระบบ เผาผลาญระบบขับถ่ายอะไรต่างๆมันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วเราก็ค่อยออกไปนะครับออกไปวิ่งนะครับมันเลื่อนเวลาจากเดิมนะ ตี 4:30 นะครับ ตอนนี้มาเป็น ตี 5:05 นะครับโอ้ก็แล้วก็มีเปลี่ยนเส้นทางเล็กน้อยนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เลยนะครับขออนุญาตไปพักผ่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:14 นะครับ ตื่นแล้วครับ ตื่นมาก่อนเวลาเยอะเลยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับรู้สึกว่าข้างนอกนี้วันนี้ฝนจะตกนะครับ อากาศนี้แบบน่าจะชุ่มชื้นกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวรอให้มัน รีแลกซ์กว่านี้นะครับว่าจะเข้าไป อาบน้ำให้มันสดชื่นนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปนะครับ
ฝนตกครับฝนตกยังหนักเลย หนักมากครับ เลสนี้ก็คือเปียกแน่นอนครับจังหวะนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ สนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมแต่ก็เริ่มมีคนมาเยอะแยะแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับน่าจะไม่ได้ถ่ายต่อแล้วนะครับน่าจะรีบเอาของไปไว้ฝากของเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอผลประกอบการนะครับว่าวันนี้จะจบแบบไหนนะครับเจอกันนะ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be.
วิ่งจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผลประกอบการของผมภายในวันนี้นะครับก็ระยะมันเกินนะครับเป็น 10.2 นะครับเวลาไปที่ 46.12 นะครับผม ติดไฟแดงครับไม่มีอะไรจะหยุดเราได้นอกจากไฟแดง ติดไป2ไฟแดงครับเวลาหายชิบหายเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับวิ่งวันนี้สนุกดีอากาศค่อนข้างชื้นนะเพราะว่ามันมีฝนตกก่อนหน้านะครับและก่อนวิ่งก็ฝนหยุดพอดีทำให้ มันคลายอากาศร้อนมากเลยนะครับผมแต่ว่าก็วิ่งแล้วสนุกดีนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปห้องไปเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดู ภาพ ในงานนะครับที่ถ่ายมาครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศนี่ ผมยืนอยู่ตรง BTS พอดี สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงขุนหาญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อวานคือเดินทางทั้งวันเลยนะครับ แทบไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยนะครับผม ก็ถ่ายทีเดียวก็คือกลับมาวิ่งแล้วนะครับ กลับมาวิ่งที่วงกลมที่รักแล้วนะครับผม <sighs> สำหรับงาน Asics Meta Time Trial Thailand 2024 หรือ 2024 นี้นะครับ เป็นงานวิ่งที่จัดได้ดีเลยนะครับผม ทั้งตั้งแต่วันที่รับแลแพ็คแล้วนะครับ รับ bib รับอะไรนี่คือมีเอ็กซ์โปมีการแบบ manage ที่ดีนะครับผม รวมไปถึงวันแข่งด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นงานจัดได้อย่างดีเลยนะครับผม ก็ มีการปล่อยตรงปล่อยตัวมีการแสดงอะไรเนี่ยโอ้โหอลังการมากนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยนะครับผม ถนนนะครับ หรือเรื่อง race นะครับ ก็ มันก็มีลื่นมีอะไรบ้างนะครับผม เพราะเราไม่สามารถคุมเรื่องดินฟ้าอากาศได้นะ ก็มันมีเรื่องของพายุหรือฝนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผม เราก็ต้องทำใจนะครับ รวมถึงไฟแดงด้วยนะครับนี่โดนคุมกำเนิดโดยไฟแดงนะครับผม ว่าจะแดงโดนไฟแดงตัดหน้านะครับ เครื่องดับไปเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการวิ่ง เมืองกรุงครั้งแรกของผมนะครับ ก็ รอสงานแบบ ใหญ่เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับ Channel The ARTER ของผมด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ